สวัสดีค่ะ บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ยินดีต้อนรับค่ะ เนี่ยค่ะสาระแหน่งามๆเป็นผักที่ชูรสอาหาร แล้วก็ทำให้เราเจริญอาหารเมื่อใส่อาหารค่ะ มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยค่ะ คือสาระแหน่ค่ะ ปลูกยากดูแลยากมากก็คือสาระแหน่ค่ะ ช่วงฝนตกหนักที่ผ่านมาป้าก็ดูแลอยู่นั่นแหละค่ะ เดินมาดูทุกวันทุกเช้าทุกเย็น เขามีหนอนหนอนใยค่ะ ตัวเล็กๆเขาจะชักใยแล้วก็พันใบแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ป้าก็เข้ามาดูแลมาฆ่าค่ะฆ่าหนอนค่ะเนี่ยค่ะ จะกินก็เสียดายค่ะ ป้าก็จะมาตัดยอดปักชำไว้ค่ะเนี่ยค่ะ คือถ้า อ่าอันไหนรอดก็รอดค่ะ ถ้าไม่รอดก็ เราก็ชำไว้หลายๆตะเออสองสามตะกร้านะคะ ถ้าอันไหนรอดก็ เราก็ได้เนาะอันไหนไม่รอดก็ แล้วไปเนี่ยค่ะ ป้าก็จะมาปักชำไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามัน ดูแลยากมากค่ะ ดูแลยากมากคือสาระแหน่ค่ะเนี่ยค่ะ ปักชำไว้ อันนี้ป้าซื้อมา ยี่สิบ บาทค่ะ ซื้อซื้อมา ยี่สิบ บาท นะคะ ทำกับข้าวนี่ไม่เคยได้ใส่สาระแหน่แล้วค่ะ คือเสียดาย เพราะว่าปลูกยากดูแลยากเหลือเกิน ค่ะ เมื่อเขางามแบบนี้ก็จะ ปักชำไว้ค่ะ ปักชำไว้สักสาม กระถางสามตะกร้า รอดสักหนึ่งตะกร้าก็ยังดี รอดสั้นสั้นหนึ่งกระถางก็ยังดีค่ะ นะคะ เป็นลาบเป็นยำไม่เคยได้ไปใส่เสียดายค่ะ ปักชำไว้ค่ะ ดูแลยากมากค่ะ ช่วงฝนตกที่ผ่านมานี่ป้าจะเดินมาดูแล้วจะมีหนอนใยค่ะ หนอนใยตัวเล็กๆหนอนใยตัวเล็กๆม้วนใบค่ะ ชักใบ ชักใบกินใบของเขาค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นปวกนะคะ ถ้าไม่ดูแลนี่จะเป็นปวกค่ะ ถ้าเราเอา กากมะพร้าวสับใส่นี่จะเป็นปวกค่ะ ปวกกิน ปวกกินนี่ก็จะยุบตายค่ะ ป้าเคยปลูกครั้งหนึ่งงามมากๆค่ะ งามเลื้อยสวยงามมากๆ ปวกค่ะ ปวกขึ้นข้างล่าง เขาเรียกว่าปวกตีท้ายครัวเนาะ ปวกตีท้ายครัวเรา นะคะ ต้องดูแลค่ะ ดูแลดีๆ ปลูกยากดูแลยากมากค่ะ คือสาระแหน่ นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งตะกร้าค่ะ เป็นตะกร้าลูกละยี่สิบห้าบาทป้าก็เอาถุงปุ๋ย เอ่อ วนรอบๆตะกร้าเพราะว่าเวลาเรารดน้ำน้ำก็จะไหลออกจากตะกร้าหมดค่ะไหลเรื่อยๆเวลาฝนตกก็น้ำก็จะไหลหนีค่ะ นี่ค่ะ มาอันนี้หนึ่งกระถาง ปักชำไว้ค่ะ ดินก็เป็นดินถุงค่ะดินถุงผสมกาแฟค่ะเป็นกากกาแฟที่โรงงานที่เขาต้มต้มน้ำกาแฟขาย ลูกสาวเอามาให้ค่ะ กากกาแฟ พอลูกสาวได้กากกาแฟเขาก็เอาไปตากไว้ที่บ้านเขาแล้วมันก็ ลูกสาวก็แห้งแล้วก็เอาใส่ถุงมาให้มาถึงบ้านป้าก็ตากอีกรอบค่ะเป็นผงกาแฟค่ะเป็นผงกาแฟ ผงกาแฟแล้วก็ดินซื้อค่ะ ป้าจะไม่มีดินเองนะคะดินซื้อมั่งดินเก่าบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราปลูกได้งามแล้วก็ต่อยอดค่ะ ต่อยอดเราจะได้มี ให้มันมีเยอะๆเนาะ ให้มันมีเยอะๆ นะคะ จะกินก็เสียดายค่ะ จะกินก็เสียดาย เนี่ยค่ะเหน็บลงไปเลยค่ะ เหน็บลงเหน็บลงไปกดให้แน่นๆค่ะแล้วก็ไว้ในร่มก่อน แล้วก็ดูแลหนอนใยนะคะหนอนใยตัวเล็กๆค่ะ หนอนชักใย นะคะ ทำกับข้าวไม่เคยได้ใส่ เพราะว่าความเสียดาย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดินที่ป้าผสมมันจะแดงๆ เป็นกากกาแฟค่ะเป็นกากกาแฟโรงงาน ลูกสาวมาให้ ปลูกเสี่ยงไปค่ะ แล้วปลูก สามกระถางเนาะ ได้หนึ่งกระถางก็ยังดี ต่อยอดขยายไว้ค่ะ ต่อยอดขยายไว้ ใส่ลาบนี่อย่างอร่อย ใส่ยำปลากระป๋องอร่อยมากค่ะ สาระเน ใส่ยำปลากระป๋องจะอร่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำ เอาป้ากลับหัวกลับหางโทรศัพท์หรือเปล่า ขอโทษเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นะคะ นะคะ แล้วก็จะเอาไว้ในร่มก่อนค่ะ จะไว้ในร่มก่อนนะคะ เราก็ดูแล ถ้าเขาติดหมดนี่ก็จะงามสะพรั่งเลยค่ะ จะงามสะพรั่งเลยเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ